รับฟัง พอแม่งไม่พอใจกันพี่ลิลลี่ไม่ง้อตอนเนี้ยพี่ลิลลี่เข้าข้างผมครับเพราะว่าแม่งน่าจะตัดขาดกันวันนี้เพราะผมด้วย แล้วผมเนี่ยเป็นผู้จัดเวทีแสงสีเสียงทุกอย่างอะ แม่งดีที่สุดที่มันเคยเล่นมาแล้ว แล้วทุกคนอะเต็มที่ด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนมีอะไรอยากถามผมไหมครับ ยังไงนะครับ ดีเจมีครับพี่เปิดสลิปหน่อยผมโอนให้แม่ง800,000 กว่าแม่งบอกโอน550,000ไอ้เหี้ย ไอ้เย็ดแม่เนี่ยโอนไป300,000 175,000แล้วพี่เปิดสลิปวันที่มัดจำมันไปหน่อยดิพี่ เหี้ยมึงรับงานผัวเมียมึงเย็ดแม่มึงไปแดกกันยังไงกูไม่รู้ มึงคิดค่ารถกู50,000คนเยอะเกิน 2,000 เดี๋ยวแม่งคิดอีก100,000ไอ้เหี้ยกูเป็นผู้จัดอ่ะกูก็ต้องยอมแม่งมันจนวินาทีสุดท้าย นี่ก่อนวันเนี้ยไอ้คนที่มันด่าผมว่าเข้างานไม่ได้ถูกไหม ก็แม่งไม่ให้เข้าแม่งจะเรียกผมอีกแสนอีก50,000อีก30,000ผมไม่ยอมมันเพราะว่าผมอ่ะจัดกับมันมา5 รอบตอนเนี้ยผมหมดความอดทนแล้วครับ มันเขาไม่ได้ไว้หน้าผมแต่ผมไม่รู้แม่งคุยกับเมียมันยังไงแต่ว่าเรื่องเป็นมาทั้งหมดอ่ะผมอ่ะเต็มที่ที่สุดเลยครับ